ทางด้านเกษตรกรผู้ปลูกพืชผักอินทรีย์ จังหวัดอุบลราชธานีเดือดร้อนหนัก หลังตลาดนัดสีเขียวทุกแห่งปิดตัวลง เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นางสาวคนึงนุชวงเย็นผู้ก่อตั้งตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจ กินสบายใจ ซึ่งเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม เป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรผู้ปลูกพืชผักอินทรีย์กล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ตลาดนัดสีเขียวปิดชั่วคราว สี่ แห่ง ประกอบด้วยตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจ ที่ห้างสรรพสินค้าสุนีชั้นจี ตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ตลาดกินดีอำเภอนาเยียที่เปิดทุกวันพุธ และตลาดสร้างสุขคูเมือง โรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ เหลือเพียงหนึ่งแห่งที่ยังเปิดให้บริการ คือตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจห้วยวังนอง ริมสวนสาธารณะห้วยวังนอง ตำบลประทุม อำเภอเมืองอุบลราชธานี ฝั่งวัดมงคลโกวิทารามทั้งนี้หลังจากตลาดปิดตัวชั่วคราวทำให้เกษตรกรที่ปลูกผักอินทรีย์ไม่มีตลาดรองรับและวางจำหน่ายพืชผัก หากจะนำผักเข้ามาขายในตัวเมืองก็ติดปัญหาเรื่องต้นทุน ประกอบกับไม่อยากเดินทางเพราะกังวลกลัวเรื่องการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ค่ะ ชื่อคนึงนุชวงเย็นนะคะ เป็นลูกเกษตรกร คือพอดีคุณแม่ทำนาอยู่ที่อำเภอตาลสุมเป็นนาอินทรีย์นะคะ แล้วก็ขายข้าวให้กับผู้บริโภคโดยตรง และตัวนุชเองก็ทำสวนผักอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ เราขายผลผลิตทั้งข้าวทั้งผักเนี่ยอยู่ที่ตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจชั้นจีที่ห้างสุนีนะคะ ก็คือขายทุกวันเสาร์อยู่แล้ว แต่พอดีที่มันเกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิดนะคะ ตลาดที่ห้างสุนีก็ปิดไป คือศูนย์อาหารของห้างสุนีนะคะ ปิด ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ปิดยังเปิดอยู่ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีลูกค้าไปเดิน แล้วก็เงียบมาก แล้วก็ปิดวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นต้นมา แล้วก็ไม่มีกำหนดว่าจะเปิดในช่วงไหน ก็เลยไม่ได้มีตลาดพร้อมที่จะ ไปส่งต่อผลผลิตให้กับผู้บริโภค เพราะปกติก็ขายที่นั่นที่เดียวค่ะ
อืมตอนนี้ปัญหาที่เราเจอคือในส่วนของตลาด
คือนอกจากนุชเป็นตัวเกษตรกรเองนุชก็ทำงานกับกลุ่มเกษตรกร ก็คือเกษตรกรกินสบายใจ มีอยู่ สิบเอ็ด กลุ่ม สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า ครัวเรือนที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน
อืม
แล้วเราก็เปิดตลาดอยู่ประมาณ ห้า แห่งนะคะ
อืม
ก็คือมีทุกวัน ทุกวันพุธที่โรงพยาบาลมะเร็ง ก็เป็นตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจเหมือนกัน แล้วก็มีวันเสาร์นะคะ แล้วก็มีที่ตลาดกินดีที่อำเภอนาเยีย มีตลาดสร้างสุขที่โรงเรียนบ้านคูเมือง แล้วก็มีกินสบายใจที่ห้วยวังนอง คือทุกแห่งตอนนี้ยกเว้นที่ห้วยวังนองปิดหมด นะคะ เกษตรกรอย่างนุชอาจจะอาจจะลำบากแต่ว่าก็ยังมีทางออกเพราะว่าเราอยู่ในอำเภอเมืองแล้วเรายังมีช่องทางที่จะต่อกับผู้บริโภค อย่างเช่นร้านที่ทำน้ำผักปั่นหรือว่าเอาไปวางขายหรือขายออนไลน์อย่างนี้แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่เกษตรกรที่อยู่ต่างอำเภอที่เขาวางแผนการปลูกคนละเป็นไร่สองไร่บางคนก็สี่ห้าไร่ แล้วก็เผื่อสำหรับการจำหน่ายสัปดาห์หนึ่งสามวันห้าวัน ออกตลาดตลอดนี้พอมันปิดหมดทุกตลาดเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปขายผลผลิตนี้ที่ไหน ตอนนี้ก็เลย พ่อพ่อแม่แม่บางคนก็ไม่มีตลาด คือไม่รู้ว่าจะไปไปขายที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วระหว่างการเดินทางด้วยเนาะช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้เนาะ
ค่ะคือถ้าเอามาในเมืองอย่างนี้มันก็มีต้องมีออเดอร์ที่มากพอสมควร
อืม
นะคะแล้วว่าหรือว่าถ้าจะเอามาจำหน่ายที่ตลาดอย่างนี้เขาก็ไม่อยากไม่อยากเคลื่อนไหวตัวเองในช่วงนี้เพราะว่าก็อยู่ในช่วงที่ระมัดระวังกันค่ะ
นางสาวคนึงนุชบอกว่าส่วนตัวอาศัยอยู่ในตัวเมือง จึงสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายกว่า เพราะสามารถนำผักที่ปลูกส่งให้ลูกค้าได้ โดยไม่ต้องเดินทาง ผู้ที่สั่งซื้อสามารถนัดรับได้เลย ส่วนเกษตรกรที่อยู่พื้นที่ไกลออกไป จะเข้าถึงผู้บริโภคได้น้อยกว่า และหากตลาดปิดเป็นระยะเวลานาน ก็จะทำให้เกษตรกรที่ปลูกผักจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนเพิ่มมากขึ้นเพราะผลผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่มีตลาดรองรับ จึงทำให้ประสบภาวะขาดทุนในที่สุด